จังหวัดที่มีอาณาเขตติดเมียนมามากที่สุด
ถามอะไรเนี่ย โอ้ดูโง่เลยคลิปนี้ ชุมพร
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 ติดพม่ามากที่สุด ตากครับผิดครับ
เอ้ยท้อใจ
จังหวัดที่ติดลาวมากที่สุด
อุดรธานี
อุดรธานี
เฮ้ย
อุบลราชธานีเฉียดนิดเดียว
อุ๊บเดี๋ยวอู้อู้เอามือ
อะไร
ติดกัมพูชา กัมพูชาเนี่ย เมียนประเมียนประ
เออ
บุรีรัมย์แล้วกันนะ
บุรีรัมย์ติดกัมพูชามากที่สุด
บุรีรัมย์
ตราดครับผม ติด
ก็สามารถคอมเมนต์ด่าได้เลย
จังหวัดที่ติดมาเลเซียมากที่สุด
คนใต้เลย
คนใต้เลย
สงขลาแล้วกัน
สงขลาติดมาเลเซียมากที่สุด ผิดครับยะลาครับ สุดท้ายครับ จังหวัดที่ติดทะเลมากที่สุด
ประจวบ
ประจวบ ชุมพรครับ
ศูนย์กันนี่